โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ Bootstrap สาม แล้วก็ Bootstrap นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะไปทำในเรื่องของ navigation นะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามาตัว Master Template ของเรานะครับ แล้วก็ เราก็จะสร้าง navigation บริเวณนี้นะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับ เนื่องจากว่า เพื่อให้วิดีโอกระชับนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ คือผมได้สร้าง สร้างโค้ดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy โค้ดนั้นมามาใส่เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น navigation bar นะครับ ก็ จะจะเริ่มด้วยด้วย nav นะครับ nav นะครับ nav นะครับ ผมก็จะ copy nav มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาใส่ทีละส่วนแล้วกันนะครับ copy มานะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละส่วนนะครับ อันนี้คือ navigation bar นะครับ save ก็ command apply source formatting นะครับ โอเค ก็จะเห็นนะครับส่วนของ navigation นะครับ navigation นะฮะอันนี้คือ navigation นะครับ ก็จะมีในส่วนของ container นะครับแล้วก็ จะมีส่วน header นะครับ ตัวนี้ header ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม เวลาที่เราเราย่อนะครับ ย่อหน้าจอปุ่มนี้ถึงจะโชว์นะฮะ นะครับ โอเค ก็จะมีในส่วนที่เป็น โลโก้นะครับ banner นะฮะแบรนด์แบรนด์นะครับ นะฮะส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของตัวลิงก์สำหรับกดนะครับ ก็จะมีคำ home มีลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะเห็นภาพนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็น นะครับ โอเค นะฮะ นี่คือส่วนของ navigation นะครับ อ่าก็ส่วนต่อไปนะครับก็ จะเป็น เอ่อ จะเป็นส่วนของ body นะครับ ซึ่งตัวนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป สร้างไฟล์นะครับ ตัวอย่างกันก็คือไฟล์ index นะครับ ก็จะเห็นภาพนะครับ ผมจะไฟล์ new นะครับ new เอช ที เอ็ม แอล นะครับ new เอช ที เอ็ม แอล starter template new site template โอเค ก็ new แล้วก็เลือก site template นะครับ แล้วก็เลือก master template ตัวที่เราทำนะครับ แล้วก็ทำการ create นะครับ อ่า เราก็จะได้ไฟล์นี้มา จะสังเกตเห็นว่าตัวข้อมูลนะ มันจะเป็นตัวหนังสือสีเทาๆนะฮะ ทีนี้ผมก็จะเซฟเป็น index นะครับ index dot html นะครับ index dot html ทีนี้ไปดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปลอง refresh ตัวเอ่อ localhost นะครับ slash ชื่อโปรเจกต์เรานะครับ refresh ดูนะครับ มันก็จะไปเรียกเอา index dot html ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าจะเกิด navigation bar เกิดขึ้น ตัวที่เราเอาใส่เมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดโค้ดอย่างช้าๆแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนแรกนะครับ คือ nav นะครับ container fluid นะครับ class navbar header นะครับ แล้วก็มีปุ่ม button นะครับ แล้วก็มีแบรนด์นะครับคำว่า Programmer Thailand นะครับ แล้วก็จะมีตัว navigation นะครับ ที่เป็น collapse collapse นะฮะ ก็คือตัวลิงก์ต่างๆที่อยู่ใน navigation bar นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มสำหรับค้นหานะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ต้องการก็ลบได้นะครับ ตัวนี้ลบไปเลยแล้วกันนะครับ ฟอร์มนะครับ ฟอร์มนี้นะฮะลบไปแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็จะมีตัว nav bar ที่อยู่ขวามือนะฮะ ที่อยู่ขวามือนะครับ nav bar ที่อยู่ขวามือก็คือตรงนี้นะครับนะฮะ nav bar right นะครับ nav bar right นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะปิดตัว collapse นะครับ collapse นะครับปิด container นะครับ แล้วก็ปิด nav นะครับ collapse มันมีหน้าตายังไงครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนตอนนี้ครับ ตอนที่เราย่อนะครับ มันจะมีปุ่มนี่คือพอคลิกนะครับ มันก็ถึงจะโชว์นะครับ อันนี้เขาเรียก collapse นะครับ โอเค ทีนี้ผมเซฟนะฮะ สังเกตว่าตอนที่เราแก้เราแก้ที่ไฟล์ master template นะครับ พอเราเซฟปุ๊บ มันจะไปอัปเดตไฟล์ index ด้วยนะครับ ก็คืออัปเดตไฟล์ที่สร้างขึ้นจากตัว template นี้ด้วยนะครับเอาไฟล์ save นะครับก็โอเค แล้วก็เขาจะถามนะครับว่าจะอัปเดตไหมนะก็ตอบก็เลือกแล้วก็อัปเดตนะครับเนี่ยมันก็จะไปอัปเดตไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะสังเกตว่ามีดอกจันขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ตัวฟอร์มหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เซฟเข้าไป พอเซฟเข้าไปปุ๊บ refresh นะครับ ตัวฟอร์มนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้คือ navigation bar นะครับ โอเค ก็ อาจจะไล่โค้ดตามได้นะครับ โอเค ผมจะไม่ไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะครับ โอเค นี่ก็เราก็จะเห็นว่าเราสามารถใส่ สร้าง navigation bar นะครับ โดยที่มีหน้าตาแบบ boot bootstrap ยู ไอ นะครับ สีนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ขอหยุดไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอชุดถัดไปได้เลยนะครับ โอเคครับ